อะยังไงงานนี้กองเชียร์ลุกฮือแล้ว เอศุภชัยโพสต์คลิปพร้อมเพลงมีความหมายแฟนๆแห่เชียร์สนั่น อั้มไฮโซพกรีเทิร์นควันหลงวิวาสุดอลังการของคู่รักแห่งปีอีกคู่ เมพิชชนาธและไฮโซบิ๊กอัครวัฒน์นักธุรกิจหนุ่ม ที่ล่าสุดเอศุภชัยผู้จัดการมือทองเพื่อนสนิทนางเอกซุปตา อั้มพัชราภาโพสต์คลิป ชมคลิป โมเมนต์หนึ่งในงานแต่ง อ่านข่าวอ้ำประกาศลั่นหลังคว้าได้ช่อดอกไม้ งานแต่งเมเปิดสโป๊กมาเพื่อนเชียร์กันสนั่น ซึ่งมีคนบันเทิงคนดังคนสนิทของบ่าวสาวอยู่ในบรรยากาศแห่งความสุขชื่นมื่นครื้นเครง โดยมีช็อตร่วมเฟรมในคลิปของอ้ำพัชราภาและไฮโซพกด้วยแถมมีเพลงประกอบซ่อนกลิ่นของปาล์มมี่ เข้าไปอีก งานนี้ทำเอาแฟนๆเห็นแล้วใจฟูถึงกับแห่คอมเมนต์ถล่มทลายเชียร์รีเทิร์นกันหนักมาก อาทิอ้ำพก อีกรอบเถอะค่ะ พี่เอช่วยที มีลุ้นไหมคะเชียร์เชียร์ค่ะ เหมาะสมสุดน่ารักสุดกว่าทุกคนที่ผ่านมาเลยค่ะ เชียร์เชียร์คุณพกค่ะ พี่อ้ำพี่เอ พี่พกพี่อ้ำจีบอีกรอบเถอะครับ เชียร์คุณพกจีบคุณอ้ำใหม่ค่ะ งืออยากให้คุณพกจีบคุณอ้ำใหม่ค่ะ พี่เอคะช่วยให้คุณพกกับพี่อ้ำดีกันนะคะ เพลงเอยคลิปเอยเข้ากันมากค่ะ พี่เอกลับมาจีบอีกรอบได้ไหม ไม่อยากให้ซ่อนแค่กลิ่น อยากให้ลมพัดหวนรีเทิร์นรักกันอีกได้ไหมเชียร์เชียร์นะคะ อ้ำพก ขอให้การเลิกราเป็นการแก้เคล็ดเถอะ ดูหลายรอบมากอยากให้กลับมารักกันใหม่เป็นต้น ชมคลิป